เมนูวันนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นเมนูเด็ดหาทานยากและก็หรอยสุดๆเลยค่ะ วันนี้แอนจะทำเมนูแกงส้มปลาสลิดใส่ผักบุ้ง แอนก็จะแกงกับผักบุ้งต้นใหญ่แบบนี้นะคะ เอาไปแกงจะได้กรอบๆร่อยๆค่ะ หั่นผักบุ้งแล้วทีเด็ดวันนี้แอนก็จะใส่ส้มเคยขาวในการแกงส้ม รองว่าเปรี้ยวหอมร่อยแน่นอนค่ะ หั่นส้มเคยขาวเสร็จแล้วก็ไปตั้งหม้อกันเลย ใส่เครื่องแกงส้มตามด้วยเคยลงไป จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่าแล้วก็คนเครื่องแกงกับเคยให้ละลายเข้ากัน ปิดฝารอน้ำแกงเดือดพอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยปลาสลิดตัวใหญ่ๆของเราลงไปเลยค่ะ ปลาสลิดนี่ก็เป็นฝีมือแม่แอนตกมาเองกับมือเลยนะคะ ปลาสลิดสดๆแบบนี้หาทานยากมากๆค่ะ ยิ่งเอามาแกงส้มแบบนี้ด้วยแล้วคือหรอยสุดๆค่ะเพื่อนๆ นี่จัดเต็มปลาแบบล้นๆหม้อเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยผักบุ้งลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก แอนจะใส่น้ำมะขามเปียกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็ใส่ส้มเคยขาวลงไปค่ะ แอนใส่ส้มเคยขาวไปหลายลูกเลยนะคะเพื่อนๆ แกงส้มผักบุ้งแบบนี้ต้องให้ถึงเปรี้ยวเลยค่ะ เพราะว่าแกงจะจืดง่ายเลย แค่นี้เมนูแกงส้มปลาสลิดใส่ผักบุ้งหรอยๆของแอนก็เสร็จแล้วค่ะ ปลาสลิดฝีมือแม่ตกมาเองกับมือด้วย รับประกันความร่อยจังหู้เลยค่ะ